สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพาทุกทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ค่ะวันพุธ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ก็คือแยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ ยี่สิบห้า ก่อนว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เอฟ ซี ค่ะใจให้เด่นรอบเช้า สี่ และ สาม เด่นรอบบ่าย แปด และ เจ็ด รอบเช้ามา แปด เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ พี่น้องคะนี่เข้าเด่นสี่นะคะ ทุกคนเข้าคู่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่เนาะค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ รอบเช้ารอบบ่ายให้แปดและเจ็ดหลุดพี่น้องแปดมาหลักร้อยมาแปด เก้า สาม หก สามมาเข้าสามของรอบเช้าพี่น้องเลขเด่นประจำวันรอบบ่ายสามมาสองเด้งรอบบ่ายคู่หลุดนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันก็หลุดเนาะค่ะเอามาตามต่อพี่น้องถ้ามักก็ค่อยตามต่อเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันที่ยี่สิบหกบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เลยสถิติมีเข้ามีหลุดพี่น้องสำหรับวันที่ยี่สิบหกนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่ศูนย์และเก้าเรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ ทุกคนค่ะใจกำลังงงนะคะ ทุกคนตัวเลขเหมือนกันกับนิเคอิปกตินะคะ ทุกคนค่ะขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเรามาดูคู่ความน่าจะเป็น ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เก้า ค่ะ เอฟ ซี ขา เก้า เก้า แปด แปด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า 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 หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง เก้า ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่แปดและเจ็ดนะคะ แปด ค่ะ เอฟ ซี ขา แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เก้าเก้าแปด แปดสี่สี่แปด แปดหกหกแปด แปดสามสามแปด แปดห้าห้าแปด เจ็ดค่ะเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดนะคะ นี่ก็คือคู่ความน่าจะเป็นค่ะ ทีนี้มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ เอฟ ซี ค่ะศูนย์เก้าแปดเจ็ด ศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เก้าค่ะเก้าแปดแปดเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า แปดกับเจ็ดรอบบ่ายแปดศูนย์ศูนย์แปด แปดเก้าเก้าแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่นะคะพี่น้อง เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข สี่และเก้านะคะทุกท่าน วันนี้วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนเลขสี่กับเลขเก้านี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ วันนี้ นิเคอิปกติกับนิวีตัวเลขจะคล้ายๆกันนะคะทุกคนเพราะว่า ตัวเด่นเหมือนกันทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะค่ะทุกคนมาดูค่ะศูนย์ค่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เก้าค่ะเก้าสี่สี่เก้าเก้าเก้าติดเลขเด่นประจำวันสี่เก้าเก้าสี่ แปดกับเจ็ดเป็นแปดสี่สี่แปด แปดเก้าเก้าแปดติดคู่ตัวเด่นแปดเก้าเก้าแปด เจ็ดค่ะ เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะทุกคน เป็นจังใดพี่น้อง มีคู่ใดมากบ่เนาะค่ะพี่น้องคะ ชอบก็ตามได้นะคะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เหมือนเดิม สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip นะคะวันที่ ยี่สิบหก นะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะคะทุกคนคะวันพุธ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะโชคดีกัน ทุกทุกคนในทุกๆวันนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ